นิทานอีสปเรื่อง วัวกับล้อเกวียน วัวคู่หนึ่งลากเกวียนหนักมาตลอดทาง เป็นหลุมเป็นบ่อในชนบท พวกมันออกแรงทั้งหมดเพื่อดึงเกวียน แต่พวกมันก็หาได้บ่นอิดออดอันใดไม่ ส่วนบ่อเกวียนนั้นแตกต่างออกไป งานของมันแสนจะเบาเมื่อเทียบกับงานของวัว แต่มันกลับส่งเสียงเอียดอาดทุกรอบที่หมุนไป เจ้าวัวผู้น่าสงสาร นอกจากจะออกแรงสุดกำลังเพื่อลากเกวียน ลุยหล่มโคลนลึกๆ แล้วมันยังต้องฟังเสียงบ่นรำคาญของล้อ จนเต็มสองหูอีก อย่างที่รู้ นี่ทำให้งานของพวกมันยากเกินจะทานทนขึ้นอีกหลายเท่า เงียบสักที ในที่สุดเจ้าวัวก็ร้องออกมาอย่างเหลืออด ทำไมล้ออย่างเจ้าถึงได้บ่นเสียงดังนัก เราต่างหากที่ลากน้ำหนักทั้งหมด ไม่ใช่เจ้าสักหน่อย แถมพวกเรายังไม่ได้ส่งเสียงอะไรเลยสักแอะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่บ่นมากที่สุด คือคนที่ทุกข์น้อยที่สุด